เอาละค่ะไปดูเรื่องของปัญหาชาวสวนยางกันต่อค่ะยังไม่จบนะคะปัญหาอีกยาวไกลเลยทีเดียวสำหรับราคายางที่ตกต่ำซึ่งตอนนี้นะคะลามไปถึงภาคอีสานแล้วค่ะที่เป็นชาวสวนยางโดยเฉพาะทางอีสานช่วงล่างนะคะก็บอกว่าตอนนี้ชะลอการนำยางมาขายแล้วเพราะว่ามีสัญญาณว่าราคายางพาราจะอยู่ที่60 บาทต่อกิโลกรัมค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูสถานการณ์ยางพารานะคะตอนนี้ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่บริเวณอีสานค่ะซึ่งคุณวิชิตรีประเสริฐประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าตอนนี้ชาวสวนยางในพื้นที่อีสานตอนล่างหลายจังหวัดต่างชะลอการนำผลผลิตยางออกสู่ตลาดแล้วนะคะเพราะว่ารัฐบาลก็ส่งสัญญาณว่าในอีก 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าราคายางแผ่นดิบจะเพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัมละ60 บาทถ้าดูตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ49 บาทค่ะส่วนยางก้อนถ้วยก็อยู่ที่กิโลกรัมละ24 บาทเท่านั้นไปดูพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อยนะคะเขาปลูกยางพาราไปถึง 270,000 ไร่ค่ะเปิดกรีดไปแล้วนะคะประมาณ 210,000 ไร่ค่ะแล้วก็ผลผลิตน้ำยางอยู่ที่ 60,000 ตันต่อวันค่ะไปที่อีสานแล้วเดี๋ยวลงใต้กันต่อนะคะที่จังหวัดตรังค่ะชาวสวนยางที่อำเภอรัศดานะคะยังคงกรีดยางอย่างต่อเนื่องแล้วก็นำน้ำยางนะคะไปขายที่จุดรับซื้อที่ตลาดค่ะก็แต่ว่าชาวสวนยางต่างก็บ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าได้รับความเดือดร้อนเพราะตนเองก็มีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นหลังจากเจอปัญหาราคายางที่ตกต่ำมานานกว่า1ปีซึ่งคุณอาคณาปรีชาเจ้าของจุดรับซื้อน้ำยางนะคะก็เล่าให้ฟังค่ะว่าตอนนี้ชาวสวนยางเดือดร้อนกันทั่วหน้าเลยทีเดียวบางรายต้องมาขอเบิกเงินค่าน้ำยางล่วงหน้าเพราะว่ารายได้ไม่พอกับรายจ่ายตนก็ต้องให้ไปนะคะเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำกันอยู่จากนั้นก็ค่อยๆหักเงินที่เบิกไปคืนครั้งละ 100-200 บาทบ้างนะคะซึ่งชาวสวนยางส่วนใหญ่ก็บอกว่าถ้าเกิดรัฐบาลสามารถพยุงราคายางพาราให้อยู่ที่กิโลกรัมละ60 บาทได้ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าพอใจแล้วก็ชาวสวนยางก็รับได้ด้วยเหมือนกันค่ะแต่อะไรก็ตามนี้รัฐบาลก็บอกอยากจะเห็นเรื่องการปรับปรุงเรื่องการพัฒนาการราคายางที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ระยะยาวมากขึ้นเดี๋ยวต้องดูเรื่องของการนำมาแก้ไขปัญหาให้กับชาวสวนยางแล้วล่ะค่ะ